ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Baanpugun Artistic มาแล้วเนี่ย แบบนี้เลย แบบนี้นะจ๊ะ
เนี่ย
ที่เราจะทำให้ดู อุ้ยทำเสร็จไปแล้วหนึ่งอันนะจ๊ะเอาดูซิ
อืม
เส้นวิ่งลื่นไหลนะจ๊ะ มีความ
ครับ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 
อ่า อะไรอย่างนั้น มีความแบบหัวใจ มีความ infinity
อืม
มีความชื่อ มีความวันที่อีก ยัดบลัวลงมาในนี้เลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวตรงนี้มีวันที่
อ่า เป็น story เรื่องราวของคุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ชิ้นนี้มาจากใคร
คุณนิกกี้วีเดอะ wedding ครับ
เอาเจ้าเก่าอีกแล้วจ้า อุ้ย สวยงามนะจ๊ะ ดูแบบนี้เหมือนมันจะง่ายแต่มันไม่ง่ายนะคะคุณมัน
อืมเส้นตรงๆเนี่ยเส้นตรงๆเนี่ยตัวโค้งเลยจะบอกให้
อ่า มันโยกเยกโยงเยง เวลาตัดก็สุดจะเอื้อมสุดแขนไปหมดเนาะโอเค แต่คราวนี้ เราคงจะมาเข้าส่วนของการปาดเลยนะ
อืม
เพราะว่าเราได้ตัดไว้แล้ว แล้วก็ขัดข้างไว้แล้ว คือพร้อมมาที่จะเข้าคันปาด
ถูกต้อง
นะ เอาประเด็นประเด็นเด็ดไปเลยแล้วกัน นะคะ ไปตามดูกัน
ไป
มันเป็นอย่างนี้
แน่ดูซะอุ้ย
เอ้เฮ้ยสวยเลยนะคะ ยกกระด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 กเมื่อกี้เราเห็นไปแล้วล่ะแหละ แต่คราวนี้ขึ้นนำมาก่อนนะคะ ตัวหนังสือเดี๋ยวเราจะปาดให้ดูนะคะ แล้วก็ตัวหัวใจตามเส้นต่างๆ ไปดูกันค่ะ ไปดูกันค่ะ ต่อเลย พี่โปจะต้องหันมาทางนี้ไหมหรือว่าทางนี้ก็ได้อยู่
ไหนเอานี่ก่อนใช่ไหม
อ่าได้เลยค่ะ เราลดระดับแล้วนะ
ลดระดับไปแล้ว
อ่าปรับเส้นให้เป็น ให้เป็นเส้นซ้อนเส้นมุดนะคะ
อืม
อ่าเดี๋ยวบุ้มให้ดู มันจะมีช่วงที่บังนิดนึง <coughs> นะคะ สามเหลี่ยม เป็นสามเหลี่ยมที่เรายังเน้นอยู่เพราะว่า อ่า อย่างที่บอกค่ะ แสงมันเข้าได้ทุกทางเนาะ มันจะแบบสวยเลย ปึ้ง นี่นะคะ พอเราลดมัน โอ้ มีเงาอีกแล้ว พอมันลดมันแล้วมันจะยิ่งเห็นชัด มันจะยิ่งเป็นมิติ มันจะยิ่งอ่านง่ายนะ
ใช่
โอเค ไปอย่างนี้แหละ ไปอย่างนี้แหละ ตัวตัวพีสักหนึ่งตัว จึ้ง อ่า แป๊บหนึ่ง ต่อค่ะ ต่อนะ
ต่อเลย
หาแสงไม่เจออะ แสงมันไปทางไหนมาทางไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ย มันมีความหนาของอักษรอยู่นะ พวกไม่ได้เพิ่มไฟด้วย นะคะ ถ้างั้นโฟกัสที่ตัวงานแล้วกันนะ ขอโทษจริงๆ อือ เห็นอยู่ ชัดอยู่ เห็นไหม <coughs> ตัว P มันจะถูกทับเส้นหนึ่งแล้วก็เกยเส้นหนึ่งถูกไหม
ใช่
อ่า
แล้วเราก็มาเก็บงานแค่นั้นแหละ
อ่า ใช่ค่ะ
นี่
ตัว I มันต้องแตะบนหัวใจหน่อยนะ แล้วก็ไหลไป ตัว Y มีการถูกทับ เนาะ
อืม
อ่า คุณพิญญาเนาะ สวยเลยแหละ ตัว I เอามันมาแตะกันเลย เราต้องถอดตรงตรงหัวมันนิดนึงใช่ปะ
ใช่
เพื่อให้รู้ว่า อ่า ตัว I นะ มันแยกจุด นี่ ถึงติดกันก็ยังอ่านออก เงี้ยว สวยงามมาก อักษรก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้ว ทีนี้เรามาวิ่งเส้นกันดีกว่า
ใช่
อ่ะ วิ่งเส้นวิ่งเต้น อุ๊ย วิ่งเส้นถูกแล้ว
ถูกแล้ว
เงียบ <laughs> เล่นคนเดียว ไปค่ะ ไปด้วยความเร็วสูงหรือความเร็วต่ำก็แล้วแต่กำลังแขนนะคะ แล้วแต่โฟมด้วย
ใช
โฟ่มนิ่มไปได้เร็ว โฟมแข็งก็จะฝืดๆหน่อยออกแรงเยอะหน่อยนะคะ ปึ้ง แต่เรายิ่งลากไปได้ไกลเท่าไหร่อ่ะตัวเอง มันก็จะมีรอยฟันปลาน้อยเท่านั้น
ใช่
นะคะ โอเค ฮึบ ฮึบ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 เลยนะคะ อย่าให้ไปโดนตรงอักษรที่เราไอ้นี่ไว้ ฮึบ อันนี้เป็นรอยโป๊นะ พอดีว่ามันโป๊อีกอย่างหนึ่งอยู่ก็เลยเอามาโป๊ด้วยเลย <laughs> แต่เดี๋ยวเราลองพื้นอะไรมันก็กลบไปหมดแหละเนาะ
อืม เอาเลย ใช่
อ่า เห็นไหม เห็นสันไหม นี่ มีความเป็นสันขึ้นมา ไปค่ะ ทุกเส้นทำเหมือนกันหมด ปึ๊บ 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 ตึง โอเค แบบนี้ไปทุกเส้นเลยนะ อ่า เราไม่จำเป็นต้องตั้งต้นจากแรกใช่ไหม
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นเลย
ตรงที่มันจะเลื้อยเข้าไปแล้วหวานน่ะ ใช่ปะอ่า
อืม
คัตเตอร์เริ่มมีความขุยนิดๆนะ เพราะว่ามันเริ่มกัดแล้ว ตัวเองเอาไปรับก็ได้นะ แล้วก็มาใช้ต่อก็จะคมอยู่ ปื๊ด ฟิว ได้แล้วสองเส้น อ่ะ ยกขึ้นนิดนึงค่ะ ขอดู อ่ะ ปึ๊ดนิดเดียวค่ะ นี่ <coughs> นี่คือตรงที่ปาดแล้ว นี่ตรงไม่ปาด เห็นปาดตัวเอง feel มันก็จะต่างกัน
อืม ใช่
ถ้า minimal style คือแบบว่า อ่ะ เป็น die cut อย่างนี้ก็ได้อยู่
มัน
แต่ถ้าเป็นปาดสามเหลี่ยมก็คือมันจะให้มิติ
อ่า อืม
นะคะ ประมาณนี้ ไปเส้นอื่นกันจ้ะ นะคะ เดี๋ยวจัดการเส้นอื่นให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ขัดแล้วก็ไปทำสีแล้วล่ะ นะคะ
ถูกต้อง
อีกนิดเดียวเท่านั้น
ใช่
เปิดไปเลย <laughs> จืด อ่ะ รับกันแล้วนะคะ รับกันแล้วทุกเส้นแล้ว ปื๊ด นี่ เดี๋ยวเราขัดก็จะสวย ขัดแล้วเรามันก็จะคม มันก็จะเห็นป่ะ อันเนี้ยเห็นฟันชัดเลย อ่า ทีนี้อยาก อยากให้เห็นฟันชัดๆ เพราะว่าจะได้รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้นะ ตัวเองมันเป็นริ้วได้ เพราะว่ายังไงเนี่ย มันก็เป็น handmade อยู่ดีถูกป่ะ แต่เรามาเก็บให้มันเนียบได้
อืม
อ่า โอเค อันนี้เนียบขึ้นแล้ว ทีนี้สัน เวลาขัดสันต้องเน้นเอาไว้นะ
อืม
อ่า ทุกเส้นที่เราอะตั้งให้มันคมอย่างเงี้ย เราอย่าไปล้มมันค่อยๆขัด มันก็จะได้งานที่ออกมาแบบ มันเป็นโฟมที่มากกว่าโฟมอะค่ะ
โอเค
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาถึงการขัดแล้ว แปลว่า
<laughs>
แปลว่าใกล้เสร็จนะคะ
ใช่
เออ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 ขัดแล้วก็จะได้ทำสีกัน อ้าว ขัดเลย เราขัดไปจะเสร็จแล้วแหละ นะคะ
ใช่อันนี้อันนี้เก็บเก็บเก็บอีกรอบหนึ่ง
อ่ารอยแดงๆไม่มีอะไรค่ะ พอดีว่าไปโป๊ตัวอื่นมา ไปโป๊งานสีแดง แล้ว แล้วมันยังยังไม่หมดเนาะ ก็เรามาโป๊ตรงนี้ต่อ
อืม
ไม่ต้องตกใจนะคะว่ามันคืออะไรเนี่ยค่ะ ก็คือยิปซัม แล้วก็ผสมสีลงไป ปึ้ง
อืม
นั่นเอง นะจ๊ะ ส่วนของการขัดเราก็เรียบร้อย ด้วยกระดาษทรายละเอียดเบอร์ร้อยยี่สิบ ดูหน่อยสิคะ ปึ้ง อยู่ไหน อยู่นี่
เฮ้ยรอเดี๋ยวก่อน ร้อยแปดสิบ
อ้าวร้อยแปดเหรอ ตายแล้ว มูสา ค่ะ ร้อยแปดค่ะ
<laughs>
งงงงตัวเอง งงตัวเอง ร้อยแปดสิบค่ะ แบบละเอียดนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ว่าบางยี่ห้อมันกรอบมันหัก
ใช่
นะคะ บางยี่ห้อมันก็จะเหนียวดี ก็ลองเลือกดูนะคะ นี่เลยออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหม อ่า เมื่อ เมื่อ อ่ะ เดี๋ยวบุ้มขอโทษนะ ขอเลื้อยมาตรงนี้นิดนึง เมื่อก่อนหน้านี้เราให้ดูแล้วใช่ไหม ว่ามันเป็นรอยฟันคัตเตอร์ ตอนนี้ก็ได้หายไปหมดแล้ว นะคะ ปึ้ง โฟกัสจี โฟกัสเลย อ่า โอเคนะคะ เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
พอขัดไว้เป็นอย่างนี้แล้ว ทั้งสองชุดของเราก็เอาไปทำสีนะคะ
ใช่ ห้าสิบ ใช่
รองพื้น รองพื้นด้วยสีเหลือง แล้วก็สีทอง
สีทอง
สองรอบ สามรอบ สี่รอบ แล้วแต่เนื้อสีค่ะ แต่ของเรา
ถูกต้อง
ของเราเนื้อสีแน่นๆใช้ ที โอ เอ
อืม
เจ็ดศูนย์เจ็ด เนาะ
ใช่ครับ
ก็ แน่นอยู่ อยากรู้ปะล่ะ
นะ
ตามไปดูสิ
ไป
ทาเองเหรอ เปล่า
<laughs>
<laughs> รอพ่อ พ่อช่วยหน่อย เราจะได้ไปทำอย่างอื่นนะจ๊ะ ความด่วนเป็นเหตุนะคะ พอทาสีเสร็จปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแห้งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ลูกค้ามาอุ้มไปเลย มาอุ้มขึ้นรถไปเลยค่ะ ได้รูปให้โชว์ไว้แค่นี้นะจ๊ะ ขอโทษทีที่ไม่ได้เห็นตอนทาเลย <laughs> แต่ว่ามีในคลิปอื่นๆมีอยู่นะจ๊ะ ดูตามดูได้ สำหรับคลิปนี้เราก็คงจะต้องลาไปก่อน ลากันไปเลยเนอะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากเลยทุกช่องทางนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดอะไรก็ได้ แชร์ฟรี ฟรี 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 มากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สัญญาว่าจะมีคลิปดีๆ แล้วก็วิธีการตัดโฟมดีๆ มาฝากเสมอ <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามจ้ะ บ๊ายบาย